ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับลมนะฮะตอนนี้ลมอยู่ที่วัดไทยนะฮะชื่อวัดอตัมมยตารามนะครับผมอยู่ที่เมืองวูดเดนวิลล์รัฐวอชิงตันนะครับผมวันนี้ เขามีกงศุลสัญจรนะครับผมมาเพื่อแบบให้ทุกคนมาสามารถต่อพาสปอร์ตต่อบัตรประชาชนได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศนะครับผมว่าคนไทย ที่เขามาต่อพาสปอร์ตแล้วก็มาทำพาสปอร์ตกันแบบ จะเยอะมากน้อยขนาดไหนอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวตามลมไปนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอตัมมยตารามนะครับผมนี่คือบรรยากาศตรง ลานวัดนะฮะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่กงสุล ที่เขา มาตั้งเต็นท์อยู่ด้านนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวลมพาไปดูเขาไม่ให้ถ่ายด้านในนะฮะเดี๋ยวลมจะถ่าย บรรยากาศด้านนอกแล้วกันนะครับผม เนี่ยฮะเต็นท์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไทย Royal Thai Consulate General มาจากลอสแองเจลิสนะครับผมกงศุลสัญจรนะฮะ นี่ครับ ไปตรงนี้นะครับผม เข้าไปเต็นท์ใครที่มี นัด ก็จะเดินไปตามช่องแล้วก็ไป กรอกแบบฟอร์ม แล้วก็เช็คเอกสารนะฮะ เนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศ คนที่มาทำพาสปอร์ตนะฮะก็รอคิวต่อคิวกันอยู่นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวลมพาไปดูบรรยากาศนะฮะ ญาติโยมที่มา ทำ ก๋วยเตี๋ยวทำอาหารแจกเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็ถวาย พระด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศว่ามีญาติโยม จิตใจดีสวยๆ ที่มาทำบุญกันอะไรเงี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะเป็นพี่ปุ้ม
พี่ปุ้มครับสวัสดีครับ
โยมยาย่า
<laughs>
กล้วยทอด
วันนี้จะทำกล้วยทอดใช่ไหมครับผมโอเคนะฮะ
กล้วยทอดแล้วก็
ปลาเดี๋ยวพี่ซื้อมาถ้าเกิด
อันนี้จะเป็นโยม
ถ้าเกิด6ตัวมันก็จะ
เอ๋
พี่เอนะครับผม
โยมเอ๋ทำอะไร ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถ้าเล็กก็สัก8
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs>
ถ้าเล็กอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวเราพี่เขากำลังทำกล้วยทอดแล้วก็จะมีเผือกทอดด้วยนะฮะ
เผือกทอดแล้วก็จะมี
นี่ฮะเดี๋ยวเราดู
ดูตรงนี้
มีโซนก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
ก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม โอ้โหหม้อใหญ่มากอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับเรามาดูบรรยากาศสดๆตอนนี้นะฮะ
Morning America.
<laughs> คือรสชาติกลิ่นนี่แบบหอมมาก หอมทะลุหน้ากากเลยตอนนี้ <laughs> ครับ <chuckles> อยากจะให้ทุกคนได้กลิ่นผ่านกล้องจังเลยนะฮะ เพราะมันหอมมากจริงๆนะฮะ หอมทะลุหน้ากากเลยเนี่ย สุดยอด นี่ครับ อันนี้ยังช่วยกันหั่นอยู่นะฮะ นี่ครับ ใกล้ละ
แผนกกล้วยทอดค่ะตรงนี้
กล้วยนะครับผม กล้วยมันเผือกด้วยนะครับผม <chuckles> นี่ครับ
มาชิมนะคะ
ครับผม เดี๋ยวมาชิมครับ
มาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ครับผม <chuckles>
พอแล้วโยมเจม โยมเจริญพอเอา นึกว่า
ขออนุญาตนะครับผม
ได้เลยธรรมะสวัสดี
นี่ธรรมะสวัสดีนะครับผม
วันนี้กงศุลสัญจร
นี่ครับ ขอ แนะนำธรรมะสักหนึ่งข้อดีๆได้ไหมครับผม <chuckles> ผม
อ๋อได้ ตอนนี้น้องสัมภาษณ์มาวัดอตัมที่นี่ก็อยู่ที่ซีแอตเทิล
อ่าฮะ น่าเนี่ยครับเดี๋ยว
นะฮะแล้วก็เมื่อมาวัดแล้วก็มาทำความดีช่วงนี้มีกงศุลสัญจร
นี่ครับผม
นะชุมชนชาวไทยในซีแอตเทิลก็วัดก็เป็น จุดศูนย์รวมของประชาชนชาวไทยที่อยู่ในซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันแถบนี้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นธรรมะเป็นวัน ไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นวัน
วิสาขะ
วิสาขบูชา
ครับผม
ฉะนั้นวันวิสาขบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราทำความดี ความดีทุกอย่างที่เป็นความดีทำไปเลย <laughs> อย่างหลวงพ่อปัญญาท่านสอนว่า ดีนะนี่ฝากไว้ใน YouTube เลยน้องก็เช่นกัน
ครับผม
ก็หนึ่งคิดดี
ครับผม
positive ว่าคิดดีเป็นสัมมาทิฏฐิ
ครับ
เชื่อว่าเราจะมี YouTube ดังๆเราต้องถ่าย YouTube ดีๆ
ครับผม <laughs>
<laughs> แล้วก็ ซื่อสัตย์ แล้วก็พูดดีก็คือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันช่วงนี้ไวรัสเยอะใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ให้กำลังใจแล้วก็ทำดี ทำดีนี่ไม่ต้องดูฤกษ์ดูยามครับอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้
ครับ
นะครับแล้วก็ทำได้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ คบเพื่อนดี
ครับ
นี่อย่างเนี้ยพุทธบริษัทไม่ว่าเป็นชาวไทยชาวอเมริกันที่ไหนก็ขอให้ เป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ครับ
ใช่ไหมเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายสุดท้ายก็ไปสู่สถานที่ดีก็คือวัดสถานที่ต่างๆนี่ดีอยู่แล้วฉะนั้นก็ขอให้น้องช่องของน้องจงมีความสุขนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายวัดได้เลย
ครับผม
นะครับแล้วก็
ขอบคุณนะครับ
วันเกิดหลวงพ่อพุทธทาสเมื่อวานก็ฝากด้วยว่าที่วัดอตัมเนี่ย
อ๋อ
เราเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปัญญาหลวงพ่อพุทธทาส
ครับ
หลวงพ่อท่านบอกว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะทำหน้าที่ของเราให้ดี
ครับ
นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม
ครับ
แล้วก็ฝากคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ครับ
ฉะนั้นน้องทุกคนก็ต้องเป็นคนดีนะครับ
ครับผม
ก็ขอเจริญพรธรรมะสวัสดี
สาธุ
แล้วก็ติดตาม
เนี่ย
YouTube อาตมาได้เหมือนกัน <laughs> พระมหาธวัชชัยคุณาคโร
ได้ครับ ติดตาม นี่ครับผม
ทาง Facebook Live ทาง YouTube ก็ จัดธรรมะออนไลน์ทุกวันเพราะออนไลน์เป็นสิ่งที่สำคัญ
นี่ครับผม
เรียกว่าธรรมะเดลิเวอรี่
อืมครับ
ส่งถึงที่บริการถึงบ้าน
ครับ <chuckles>
แล้วก็ฝาก YouTube ของน้องด้วย
ครับผม <chuckles>
<laughs> ช่วยกันแชร์
ครับได้ครับ
ธรรมะสวัสดีเธอไปถ่ายทั่วไปเลย
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยว นี่ครับตอนนี้เราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับผม คือตอนไม่มีโต๊ะนั่งนะฮะโต๊ะ โดนจองกันหมดนะครับลงมา ชิมตรงนี้นะฮะ รสชาติอร่อยมาก สุดยอด นี่โคตรอร่อยอ่ะ มาให้ทุกคนได้เห็นอร่อยจริงๆนี่ลูกชิ้นนะครับ น้ำซุปแบบอร่อยมากสุดยอด อร่อย อร่อยมากฮะ สุดยอด สุดยอดนะครับเดี๋ยวลงขอตัวกินก่อนนะครับ นี่เป็นห้องหนังสือใช่ไหมครับผม
เป็นศูนย์หนังสือ
นี่เป็น
ธรรมะโดยเฉพาะ
นี่ครับเป็น
ที่นี่เรา ทำหนังสือนี่ เน้น แจกฟรีเนี่ย
ญาติโยมท่านไหนสนใจ
ท่านใดสนใจที่จะ
สามารถ หยิบไปอ่านได้เลยนะครับผม เป็นหนังสือเกี่ยวกับธรรมะนะครับผมเป็นศูนย์ ธรรมวิทยาทานเพื่อการเผยแผ่นะครับผม
แจก
โซนนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม
ภาษาอังกฤษก็จะนี่
ก็จะจัดเป็น หมวดหมู่สวยงามนะครับ
ตรงต่อไปครับ
ตรงนี้นิดนึง นี่นะครับนี่คือโซนหนังสือต่างๆนะฮะ สามารถหยิบ อ่านได้เลยนะครับผมแจกฟรีนะฮะ แจกฟรีหนังสือธรรมะ ต่างๆนะครับผม คือแบบจัดเป็น หมวดเป็นหมู่เป็นระเบียบเรียบร้อยแบบสวยมากนะฮะ ใครที่รักการอ่านนะครับผมเกี่ยวกับธรรมะนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับผมผ่านไปผ่านมานะครับผมวัดอตัมมยตารามนะครับ เมืองวูดเดนวิลล์นะครับผม รัฐวอชิงตันนะฮะ สนใจเข้ามากราบพระเข้ามา เยี่ยมเยือนเข้ามาทำบุญกันได้นะครับผม นี่ครับนี่อีกห้องหนึ่งคือด้านล่างก็จะเป็นห้อง เก็บหนังสืออีกเหมือนกันนะครับผม แล้วคือช่วงก่อนโควิดนะฮะจะใช้ส่วนนี้ เป็นเหมือนห้องเรียนสอนภาษาไทยของ น้องๆคนไทยน้องๆคือแบบเด็กไทยที่เกิดที่นี่หรือว่าที่มาที่นี่นะฮะ แบบสอนภาษาไทยเด็กๆนะครับผม นี่ แต่ตอนนี้ช่วงโควิดก็คือ ทุกอย่างยัง ปิดอยู่นะฮะ เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวคิดว่าน่าจะกลับ มาสอนเด็กๆอีกเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะโอ้เป็นหนังสือ ว้าว โอ้ย สุดยอดนะฮะ นี่คือ พระไตรปิฎกนะครับผม ขอ
พระไตรปิฎกสำหรับประชาชน สำหรับประชาชน
ว้าว
ชุดนี้สั่งมาจากเมืองจีน
อ๋อสั่งมาจากเมืองจีนใช่ไหมครับผม
ครับเมืองจีน
โอ้โห
นี่ก็
ว้าว
นี่คือโซนอีกโซนหนึ่งนะที่โซน
ว้าวนี่คือ คลังหนังสือของแท้นะครับผม
ของแท้
สุดยอดนะฮะ
แล้วก็
บอกตรงว่าทุกเล่มฟรีนะครับผม
เล่มฟรีทั้งนั้น
ฟรีนะครับผมไม่มี คือไม่ต้องเสียตังค์ถ้ามาแล้วอยากจะศึกษาหรือว่า ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะนะครับผมแนะนำนะครับวัดอาตัมนะครับผม
ตามไอ้เล่มนี้
ฟรีนะครับผม
ฟรีทั้งนั้น
สุดยอดนะครับแล้วแบบโอ้โหดูห้องนี้นะฮะ คือแบบ หนังสือทั้งนั้นนะครับผมใครที่เป็นหนอนหนังสือนี่แบบ คงจะแบบว่าชอบใจมากนะฮะ ว้าว โอ้โห แล้วดูหนังสือแต่ละเล่มนะฮะ ว้าว คือรมย์ก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นหนังสือธรรมะเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้โห
หนังสือรูปแบบใหม่เพื่อชีวิตใหม่เป็นชีวิตใหม่
ถือว่า นี่นะฮะ ก็คือจะตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นฝรั่ง คือตอบโจทย์มากๆนะฮะที่วัดอาตัมของเราก็จะมี ญาติโยมไม่ใช่เฉพาะแค่คนไทยนะฮะมีฝรั่งด้วยนะครับมีชาวต่างชาติเข้ามาแบบมาทำบุญที่วัดด้วยที่เลื่อมใสใน พระพุทธศาสนานะครับผมก็จะมีฝรั่งมานะครับผม
ภาษาอังกฤษ
เนี่ยครับเพราะว่าเรา ทางวัดก็จัดทำหนังสือเป็นทั้งแบบภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาจีนด้วยนะครับผมถือว่าแบบโอ้โหตอบโจท
ใส่ภาษา
ย์มากๆนะฮะ
ตอนนี้ภาษาลาวหมดแล้ว
อ๋อมีภาษาลาวด้วยแต่ภาษาลาวหมดแล้วโอ้
มันหมดแล้วมันหมดสต็อกไป
ว้าว
หนังสือนี้
คือมีภาษาลาวด้วยนะครับแบบแน่นอนมากครับ